ตอนที่ห้าสิบเสื้อคลุมขนสัตว์สุนัขจิ้งจอก ชินเยฮันเดินไปคนเดียว ฉันมองมันกับตู้เสื้อผ้า ย้อนกลับ อยู่ข้างหลัง คุณไปที่ห้องอื่นก่อน ไม่ควรมีสิ่งใดเหลืออยู่ในห้องอื่น ฮ่าฮ่า นั่นคือสิ่งที่ชายคนนั้นเรียกเรา ฉันรับคำสั่งซื้อและไปดู แน่นอนว่าห้องอื่นๆว่างเปล่า บอกว่ามีบางอย่างที่ไม่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่ยังมีอ่างอาบน้ำและโถสุขภัณฑ์แบบชักโครกในห้องน้ำ เมื่อฉันเดินกลับไปที่ห้องนี้ ชินเยฮันกำลังพันเทปเป็นวงกลมแล้ว แม้ว่าจะลำบากและใช้เวลานาน แต่เขาไม่ได้ขอให้ฉันออกมาช่วย ฉันแค่สูบบุหรี่และรอ รอเทปใกล้เสร็จแล้ว ชินเยฮันถอยกลับอย่างกระทันหัน มีบางอย่างอยู่ในตู้เสื้อผ้านี้ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตู้เสื้อผ้านี้เห็นได้ชัดว่าใช้เพื่อปิดผนึกสิ่งนั้น จากนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะมีสิ่งของในนั้นเพื่อปัดเป่าวิญญาณชั่วร้าย วิธีเดียวคือเปิดตู้ แต่มันอันตรายเกินไป ดังนั้นอย่าลองเบา ฮ่าฮ่า มีอีกวิธีหนึ่ง คืนนี้เราจะพักในห้องนอนนี้ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเวลากลางคืน ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเตรียมบางอย่างให้พร้อม เอาล่ะเรามาแยกทางกันกันเถอะ ฉันไปเตรียมสิ่งที่ฉันจะใช้สำหรับตอนเย็น ยังไงก็ตามซื้อถุงนอนสองใบและอาหารกลับ คุณจะอยู่ที่นั่นสักพัก สอบถามเกี่ยวกับหนึ่งในชุมชน สิ่งต่างๆก่อนบ้านหลังนี้ หอม ฉันเดินไปรอบๆละแวกนั้น ความเขียวขจีไม่เลว มันเหมือนกับการไปสวนสาธารณะ ต้องใช้เวลาพอสมควร เมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ชายชราและหญิงชราบางคนเริ่มออกมาเล่นทีละคน อุปกรณ์ออกกำลังกายในชุมชน นั่นคือเวลาที่ฉันรอคอย พูดคุยกับชายชราและหญิงชราเหล่านั้นอย่างหน้าด้านทันที ผู้คนเริ่มแก่ ฉันยังชอบแชทหรืออะไรสักอย่าง ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ใช้ความพยายามมากนัก นั่นคือข้อมูลบางส่วน แต่มันทำให้ฉันรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่างกาย ป้าออกมาทำกิจกรรม อ๋อ ใช่ ชายหนุ่มมองหน้าเขา โอ้ฉันเพิ่งย้ายเข้ามา ไม่น่าแปลกใจ เอ๊ะ ป้า ฉันเห็นว่ามีบ้านว่างเปล่าตรงนั้น อะคุณไม่รู้ ฉันเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ มันเป็นคู่ พวกเขาทั้งหมดยังเด็กมาก ควรเป็นคู่เล็ก ฮ่าฮ่า ชายคนนั้นอาจเป็นรุ่นที่สองที่ร่ำรวย ยังไงฉันก็ไม่เคยเห็นเขาออกไปก่อนเวลาและกลับมาสาย แต่ไม่เคยขาดแคลนเงินที่จะใช้จ่าย นี่คงจะเป็น ชีวิตของคู่หนุ่มสาวเจริญรุ่งเรืองมาก แต่ผู้หญิงคนนั้นซื้อเสื้อโค้ทขนสุนัขจิ้งจอกราคาแพงมาก หลังจากกลับมา มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นที่บ้าน ช่างแปลกอะไร ตอนแรกได้ยินมาว่าเป็นผู้หญิงคนนั้น ฉันไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ในตอนกลางคืน เขาไม่ได้จริงจังกับมัน ฉันคิดว่าเป็นเพียงฉนวนกันเสียงของอาคารไม่ค่อยดีนัก แต่มันเป็นเวลานานแล้ว คุณสามารถได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่มี ฉันไม่ได้ยินว่ามันคืออะไร นั่นคือคู่เล็ก ฮ่าฮ่า ฉันเริ่มกลัว แค่มองหาเหตุผลในบ้าน ในที่สุดก็มีการตัดสินใจเป็นเอกฉันท์ว่าปัญหาคือเสื้อโค้ทขนสุนัขจิ้งจอก ถามบางคนที่เข้าใจ ว่ากันว่าสุนัขจิ้งจอกไม่ใช่ชนิดที่ได้รับการเลี้ยงดูในกรงขัง ค่อนข้างป่า มีการซ่อมแซมบางอย่าง ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถูกนักล่าจับได้และทำเสื้อคลุม ความไม่เต็มใจในใจของข้าพเจ้า ใช่ทั้งคู่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาทำลายธนาคารและหลีกเลี่ยงหายนะกันเถอะ เสื้อโค้ทมีราคาแพง แต่ในสายตาของพวกเขามันไม่ใช่วัตถุที่มีค่า ชายทั้งสองบอกว่าพวกเขาจะแจกเสื้อโค้ทขนสุนัขจิ้งจอก เพราะพนักงานต้อนรับไม่ได้ไปทำงานมาก่อน ความเบื่อหน่ายที่บ้านในวันธรรมดา เขามักจะออกมาคุยกับเรา ดังนั้นเสื้อโค้ทนี้สำหรับครอบครัวของพวกเขา เพื่อนบ้านของเราส่วนใหญ่รู้เรื่องนี้ แต่พนักงานต้อนรับบอกว่าเธอจะมอบเสื้อโค้ทของเธอไป ไม่ไม่กี่วัน ทันใดนั้นพวกเขาสองคนก็หายไปจากโลก อีกสองสามวันผ่านไป บริษัทขนย้ายมาถึงแล้ว ย้ายเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน บ้านว่างเปล่าจนถึงตอนนี้ สิ่งต่างๆแปลกจริงๆ ฉันกำลังรอให้ชินเยฮันกลับมา ฉันบอกเขาในสิ่งที่ฉันได้ยิน ถ้ามันเป็นความจริง จริงๆแล้วมันไม่ยากขนาดนั้น เพราะสิ่งที่เรียกว่านางฟ้าสุนัขจิ้งจอก นั่นคือสิ่งที่เรามักเรียกพวกเขา นางหูและนางหูซาน เฉพาะเมื่อเป็นที่จับต้องได้ นั่นคือเมื่อคุณยังมีชีวิตอยู่ มีผลกระทบอย่างมากต่อมนุษย์ โดยปกติสัตว์จิตวิญญาณเหล่านี้สามารถผ่านการฝึกฝนทางจิตวิญญาณได้ น่า ทึ่ง เช่นสุนัขจิ้งจอกพังพรงูแมงมุม ตะขาบ แม้แต่กระต่ายก็สามารถใช้ได้ มนุษย์เป็นสื่อกลาง เป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อร่างกายส่วนบน เรียกอีกอย่างว่าความชอบธรรม อย่างไรก็ตามร่างกายส่วนบนประเภทนี้ไม่ธรรมดาหลังจากที่เขาเสียชีวิต ลองมาดูเรื่องนี้กันดีกว่า ใส่ในทางวิทยาศาสตร์ อันที่จริงมันคือคลื่นสมอง มันสามารถมีความเชื่อมโยงกับมนุษย์ได้ และในมุมมองอภิปรัชญา เพราะว่ากันว่าวิญญาณของสัตว์กลับชาติมาเกิดกับคน แต่ธาตุทั้งห้าของหยินและหยางนั้นแตกต่างกันมาก ดังนั้นเขตแบบนี้ นำไปสู่วิญญาณหลังความตายเหล่านี้ มันไม่สามารถสร้างพายุได้มากนัก แต่นั่นเป็นเพียงในความหมายปกติเท่านั้น ตามตำนานสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณบางชนิด ที่ได้รับการปลูกฝังในระดับหนึ่ง มันจะยึดติดกับร่างกายมนุษย์ สั่งให้เขารักษาคนป่วยหรือออกมาทำในดวงชะตา เพื่อเพิ่มการเพาะปลูกของตนเอง และต้องมีรูปแบบเชิงบรรทัดฐานสำหรับกระบวนการระดับกลาง จำเป็นต้องเปิดโบสถ์ กระบวนการเปิดโบสถ์นี้เรียกว่าการออกจากบ้าน คนเหล่านี้ที่ถูกหมอกฝ่ายวิญญาณครอบงำและออกจากม้า ในความเป็นจริงพูดตรงๆก็เป็นภาวะซึมเศร้าชนิดหนึ่งเช่นกัน ก่อนออกไปขี่ม้า มีขั้นตอนทางการแพทย์ปกติทั้งเล็กและใหญ่ โรคที่ไม่สามารถแก้ไขได้ อย่างไรก็ตามหลังจากออกจากม้าแล้วก็สามารถรักษาได้ตามธรรมชาติ นั่นเป็นเหตุผล เรากำลังได้ยินเกี่ยวกับอมตะที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้น เซินฮั่นหรืออะไรสักอย่าง ในเวลาของการคัดเลือกนักแสดง จะมีประตูที่แตกต่างกันเสมอ เป็นเพราะสิ่งที่แนบมากับพวกเขา มันไม่ใช่สัตว์ตัวเดียวกัน ฉันได้ยินชินเยฮันพูดมาก ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นทำได้ไม่ยาก มันทำให้ฉันมั่นใจมาก ดังนั้นเราสองคนจึงกลับไปที่บ้าน ประตูถูกเปิดออกและถุงนอนถูกวาง จากนั้นนั่งบนถุงนอนและรับประทานอาหาร หลังรับประทานอาหารก็เกินแปดโมงเย็นแล้ว ฉันกลัวว่าฉันจะต้องนอนทั้งคืนคืน หากคุณง่วงนอน แค่เข้านอนก่อน มันเป็นครึ่งหลังของคืน ฉันไม่เห็นความช่วยเหลือมากนักฉันไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ฉันแค่แอบเข้าไปในถุงนอนและเหล มันคงเป็นเรื่องยากที่จะหลับในสถานการณ์นี้ แต่เมื่อนึกถึงชินเยฮันที่เฝ้าอยู่ข้างๆ เขา ฉันไม่กลัวนัก ในที่สุดฉันก็หลับไปจริงๆ ได้ยินราวกับว่าคุณไม่ได้นอนหลับ ดูเหมือนว่าจะมีคนสองคนคุยกัน แต่ฉันไม่ได้ยินจริงๆ สามารถแยกแยะได้ด้วยน้ำเสียงและเสียงเท่านั้น มันคือคนสองคนที่กำลังคุยกัน ยิ่งฉันอยากได้ยินว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร ยิ่งไม่ได้ยินชัดเจน ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรีบร้อน ฉันลืมตาขึ้น ฉันพบว่าชินเยฮันยังคงพิงกำแพงและสูบบุหรี่ เวลา ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นความฝันหรือมันเป็นของจริง แต่ดูสีหน้าของเขาที่สงบมาก อาจจะฝัน